สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับโอ้โหไปเจอโพสต์หนึ่งชาวลาวนะครับเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าสื่อไทยเนี่ยนะครับไปใส่ร้ายป้ายสีบ้านเขาเมืองเขาคนเพื่อน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า
<laughs> โอ้ยงามไส้ น้ำตากูจะไหล
18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
เขาพร่ำพรรณนานะครับว่าเราเนี่ยไปอิจฉาบ้านเขาเมืองเขาหรือเปล่ากรณีที่ชาวลาวเนี่ยจ่ายค่าไฟแพงกว่าคนไทยนะครับ <laughs> กูก็งงเหมือนกันไม่รู้ตรรกะอะไรนะครับแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าสื่อไหนนะครับไปนำเสนอข่าวเกี่ยวกับค่าไฟในสปป.ลาวที่แพงเพราะชาวลาวเขาบอกเขาไม่เดือดร้อนนะครับเพราะเขามีปัญญาจ่ายนะครับ <laughs> ตกลง มึงเป็นสื่อไทยหรือมึงเป็นสื่อลาวกันแน่นะครับถึงได้นำเสนอข้อมูลที่ทำให้คนไทยเนี่ยแหมต้องถูกโจมตีต่อว่านะครับหาว่าไปอิจฉาพวกมันเฉยเลยอ่ะไม่เป็นไรช่างหัวมันกันเพื่อนเช่นเคยฟังพวกความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนี่ครับลบทุกคอมเมนต์สำหรับสายจิกกัดไอแอดมึนก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้โหน้ำตากูความคิดเห็นที่หนึ่งว่าวเฮ็ดหยังก็บ่ได้มาช่วยสื่อไทยบ่สร้างสรรค์ใส่ร้ายสปป.ลาว
จะไหล
<laughs> โอ้ประสาทกูจะเสียก็ดีเหมือนกันนะครับสมน้ำหน้ามันนะครับให้มันโดนลาวด่าวแล้ว <laughs> เพราะอะไรนะครับเพื่อนเอ้าคนลาวเนี่ยเขาคิดไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องไม่คิดไม่เหมือนเรานะครับเพื่อนๆคุณจะคิดว่าคุณนำเสนอข่าวเพราะว่าคุณหวังดีเขาไม่ได้คิดแบบคุณนะครับเขาคิดว่าคุณไปอิจฉาเขานะครับเขาคิดว่าเราเนี่ยไปใส่ร้ายป้ายสีเขาก็เพื่อนๆยกตัวอย่างอย่างก่อนหน้านี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินกีบอะถ้าหากว่าเงินกีบเนี่ยนะครับแหมมันสามารถแลกกับเงินบาทแล้วได้เงินกีบเยอะนี่เขาไม่ได้เรียกเงินเฟ้อนะครับเขาเรียกเงินขึ้นนะครับเพื่อน <laughs> โอ้ยงามไส้เอาไส้แอดมึนงงไปหมดเลยครับเพื่อนๆแต่บอกก่อนนะครับถ้าเป็นไปได้อย่าไปยุ่งกับมันจะดีกว่าครับเพื่อนเพราะมันไม่เกิดประโยชน์กับบ้านเราเมืองเราข่าวในบ้านในเมืองเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายไม่คิดนำเสนอนะครับปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นต่างด้าวแย่งอาชีพคนไทยนะครับเพื่อนมีไอ้บรรดานักการเมืองไปออกข้อบทกฎหมายเอื้ออำนวยผลประโยชน์ให้กับต่างด้าวแล้วก็กลุ่มทุนเทาแบบเนี้ยคุณไม่นำเสนอข่าวแบบนี้ที่มันสร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติไม่ดีกว่าหรอครับเพื่อนๆเดี๋ยวเผลอๆวันดีคืนดีเนี่ยนะครับไปนำเสนอข่าวมันมากๆระวังนะครับจะเหมือนนักข่าวท่านหนึ่งนะครับทำข่าวด้วยความหวังดีสุดท้ายต้องออกมานั่งขอโทษลาว
โอ้โหไอโรดตาโปน
ความคิดเห็นที่สองสื่อไทยอิสาชาวลาวที่มีเงินจ่ายค่าไฟแพงหลายกว่าชาวไทยเหตุให้ต่างชาติเข้าใจสปป.ลาวผิด <laughs> ก็บอกแล้วว่า เขาคิดว่าเราอิจฉาเขานะครับขนาดบ้านมันปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์มันยังคิดว่าเป็นประชาธิปไตยเลยนะครับเพื่อนๆบ้านเมืองเนี่ยกันดารจะตายนะครับเพื่อนมาทำงานในเมืองไทยเนี่ยกันเกือบหมดประเทศแล้วมั้งครับเพื่อนๆ <laughs> มันก็ยังคิดว่ามันเนี่ยดีกว่าเราเพราะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงคุณลองคิดสภาพสิครับแล้วจะไปยุ่งอะไรกับมันนะครับและยิ่งเรานะครับไปซื้อไฟมันใช้เนี่ยมันคิดว่าเราเนี่ยไปยืมจมูกมันหายใจอีกนะครับเพื่อนๆมันคนละเรื่องกับตลปัดไปหมดเลยครับเพื่อนๆและบอกก่อนสาเหตุที่เราต้องซื้อไฟฟ้าจากลาวเพราะนักการเมืองนี่แหละครับมันไปจ้าง NGO นะครับตรงไหนในเมืองไทยเนี่ยไม่ให้สร้างนะแต่แม่งขนไปสร้างที่ลาวสุดท้ายคนใจต้องมาจ่ายค่าไฟแพงนะครับไม่ว่าจะค่าลากสายค่าขนส่งค่า FT สำรองไฟ <laughs> โอ้โหบ้าประชาธิปไตยก็กลายเป็นแบบนี้แหละครับเพื่อนๆโอ้ตายแล้วประชาธิปไตยจริงๆแล้วเนี่ยเรารักใครชอบใครเสร็จเลือกเข้ามาเราต้องดูด้วยว่ามันทำงานเพื่อใครนะครับถ้าหากมันไม่ได้ทำเพื่อประชาชนทำเพื่อกลุ่มนายทุนนะครับเราก็ต้องด่ามันได้นะครับไม่ใช่มานั่งยกยอปอปั้นนะครับ <laughs> มันโกงก็หาว่ามันไม่โกงโอ้ตายแล้วประสาทกูจะเสียนะครับไอ้โรดความคิดเห็นที่3ชาวลาวมีเงินจ่ายค่าไฟแพงกว่าชาวไทยก็บ่ได้ต้องอิสาในสปป.ลาวบ่เห็นมีผู้ใดบ่นจักเทือ
ตาป้น
<laughs> ก็จริงของมันนั่นแหละ ให้ลาวบรรดาก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องเสนอหน้านะครับไปเสือกเรื่องชาวบ้านชาวช่องเขานะครับเป็นสื่ออยู่ในบ้านเราเมืองเราคนไทยลำบากเศรษฐกิจไม่ดีนะครับคนเล่ร่อนตกงานก็เยอะนะครับพม่าพยายามจะฟอกสัญชาติผ่านกระบวนการข้อบทกฎหมายที่นักการเมืองนำเสนอก็กลับไม่ยอมไปขุดคุยนะครับไปลื้อหาดูตะเข็บว่าไอ้กรณีคนสองสัญชาติเนี่ยมีมากๆเป็นภัยต่อประเทศเพราะอะไรเอ้าขนาดนักการเมืองมันโกงบ้านกินเมืองเห็นไหมล่ะครับเพื่อนมันหนีไปอยู่เมืองนอกเมืองนานะครับไม่ต้องรับผิดสักบาทสักสลึงและแต่ละคนนี่ก็เชื้อสายต่างด้าวลูกเจ๊กลูกจีนคุณลองคิดสภาพดิครับคุณไปมีคนสองสัญชาติมากๆวันข้างหน้านะการเมืองไทยไม่มีเชื้อสายลาวพม่าเขมรเวียดนามเลยครับ <laughs> โอ้โหประสาทกูจะเสียนะครับบางสื่อนี่หนักเลยนะครับได้งบจากเงินภาษีของคนไทยแต่กลับชอบนำเสนอเรื่องโรฮิงญาบ้างพม่าบ้างเขมรบ้างกูก็งงเหมือนกันว่าสรุปนะครับมึงเอาเงินกูไปล้างไปผลาญแล้วไม่ได้สร้างสรรค์อะไรให้กับคนไทยเลยหรือวะ <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงที่4เห็นได้ซัดว่าชาวไทยอิสาชาวลาว
ความคิดเห็นที่
<laughs> คนไทยอ่ะเขาไม่รู้เรื่องนะครับมีแต่ไอ้สื่อระยำตำบอลนี่แหละครับเพื่อนๆที่มันเป็นทาสของกลุ่มเงินในทุนนักการเมืองนะครับแทนที่จะไปตรวจสอบนักการเมืองกลุ่มในทุนนะครับหรือไอ้การคอร์รัปชันของข้าราชการนะครับที่มีอยู่จนล้นบ้านล้นเมืองกลับไม่คิดทำครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอาก็สื่อมันไร้จรรยาบรรณนะครับอยากได้แต่เงินอย่างเดียวไม่ได้สนใจเรื่องคุณธรรมจริยธรรมและก็ความสำคัญของ การนะครับทุจริตคอร์รัปชันนะครับเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติ ประชาชนมันก็จะโง่ดากดานอย่างนี้แหละครับ ประเทศลาวเนี่ยมีพรรคคอมมิวนิสต์ล้างสมองให้คนลาวโง่ ส่วนประเทศไทยนะครับมีสื่อนะครับมีองค์กรสิทธิมนุษยชนนะครับเป็นทาสนักการเมืองล้างสมองประชาชนให้โง่นะครับกับคำว่าประชาธิปไตยครับ
โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสีย
ความคิดเห็นที่ 5 บ่ได้มาซอยจ่ายยังมาว่าวให้อีก <laughs> ก็จริงอะครับไม่ได้ไปจ่ายอะไรให้เขาไม่ได้ไปช่วยเหลืออะไรเขาไปจุ้นจ้านไปวุ่นวายกับเขาทำไมนะครับรัฐบาลเขานะครับไม่เห็นมีปัญหาประชาชนเขาก็ไม่ได้บ่นอะไรเลยคุณเคยเห็นคนลาวบ่นเรื่องค่าไฟแพงไหมล่ะครับเพื่อนๆไอ้พวกที่บ่นก็คือลาวนอกไม่ได้อยู่ในลาวนะครับเพื่อนๆไอ้คนลาวที่อยู่ข้างในอะไม่เห็นมีใครรู้เรื่องนี้เลยนะครับกลับไปนำเสนอให้เขาเนี่ยมาเกลียดเรามาด่าเราเฉยๆนั่นแหละครับ
ความคิดเห็นที่ 6 ชาวไทยเห็นชาวลาวทำอะไรดีกว่าก็อิจฉาเป็นเรื่องปกติ
<laughs> อันเนี้ยบอกตรงๆนะครับไอชุดความคิดเนี้ยเขาล้างสมองกันมาตั้งแต่ยังเล็กยังน้อยแล้วนะครับว่าเราอิจฉาเขาเขาดีกว่ามีรถไฟความเร็วสูงนะครับก่อนเราเป็นแบตเตอรี่ภูมิภาคอาเซียนนะครับมีโรงผลิตไฟฟ้านะครับ ที่เราเนี่ยต้องพึ่งพาอาศัยเขาครับเพื่อนๆทั้งที่เงินในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าเหล่านั้นมาจากกลุ่มนายทุนไทยนะครับแต่นะครับคนลาวมันไม่รู้เรื่องครับเพื่อนๆ <laughs> มันมีเซเว่นเดียวเนี่ยอุ้ยมันดีใจนะครับยังก็บ้านมันเมืองมันเนี่ยเป็นประเทศพัฒนาแล้ว
โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับห้วยมันสิเป็นแนวไหน
ความคิดเห็นที่ 7 เสือกเรื่องซาวบ้านสื่อไทยเก่งนัก <laughs> ก็จริงของเขานั่นแหละครับเพื่อนๆไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างกรณีไอ้เหม็นกับเราเนี่ยทำไมไม่ไปนำเสนอข่าวไม่ไปให้กำลังใจพี่ๆลายพรางที่เขาอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนแต่กลับไปจุ้นจ้านเรื่องอะไรค่าฟงค่าไฟเขาเฉยเลยนะ <laughs> ประสาทกูจะเสียสงสัยน่ากลัวนะครับจะมีนอมินีของนักการเมืองเข้าไปถือหุ้นหรือเปล่าถึงไม่กล้านะครับแหมไปแตะไอ้กรณีพิพาทอย่างนักการเมืองเลยนะครับ <laughs> ไอ้งามไส้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ EP นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
โอ้น้ำตากูจะไหล
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง